สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับครูสุนันท์อาดัมนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูโซเฟียนะคะ สอนในรายวิชาศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเนื้อหา เล่นสีน้ำกันดีกว่านะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไประบายสี เราต้องมาทำความรู้จักนะคะ กับสีน้ำกันก่อนเลยค่ะ มารู้จักสีน้ำกันเถอะ ลักษณะของสีน้ำนะคะ สีน้ำมีลักษณะที่โปร่งแสงนะคะ และก็แห้งเร็วนะคะ เนื่องจากสีน้ำมีส่วนผสมของกาว และสีที่บดอย่างละเอียดนะคะ ดังนั้นเมื่อระบายสีน้ำลงไปบนกระดาษนะคะ จึงมีเนื้อที่ไม่หนาทึบนะคะ หรือว่าโปร่งแสงนะคะ จึงทำให้มีลักษณะที่แห้งเร็วนะคะจำไว้นะคะ ลักษณะของสีน้ำเลยที่เห็นได้ชัดนะคะ มีลักษณะที่โปร่งแสงและแห้งเร็วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ ในการใช้ในการระบายสีน้ำนะคะ อันแรกเลยนะคะ เป็นสีน้ำนะคะ สีน้ำนะคะ การเตรียมสีน้ำควรเตรียมไม่น้อยกว่า 3 สีนะคะ ก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนะคะ เพื่อที่จะนำมาผสมกันให้เกิดเป็นสีอื่นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นพู่กันนะคะ พู่กันเราใช้ในการระบายสีน้ำนะคะ ถ้าเราไม่มีพู่กันเราสามารถประดิษฐ์ใช้อย่างอื่นได้แทนพู่กันอย่างเช่น นิ้วมือนะคะ หรือว่ากิ่งไม้เศษไม้ต่างๆนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะมานำมาประยุกต์ใช้หรือดัดแปลงเป็นพู่กันได้อย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะ จานสีนะคะ จานสีมีไว้ก็เพื่อใส่สีน้ำนะคะ บีบสีน้ำลงไปในจานสีนะคะ ถัดไปนะคะ กระดาษนะคะ กระดาษนะคะจะเป็นกระดาษชนิดเรียบหรือว่าหยาบก็ได้นะคะ แต่ที่ครูแนะนำนะคะ ถ้าอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้เป็นกระดาษที่ว่าเป็นกระดาษชนิดหยาบนะคะ หรือว่ากระดาษแข็งนะคะ เพื่ออะไรคะ เเพื่อว่าเราจะใช้ในการอุ้มน้ำของสีน้ำนักเรียนสังเกตนะคะเวลานักเรียนระบายสีน้ำถ้านักเรียนระบายสีน้ำซ้ำๆกันไปนะคะกระดาษเราจะเป็นขุยนะคะแต่ถ้าเราใช้กระดาษ A4 ถ้าเราใช้ซ้ำกันกระดาษจะทะลุหรือขาดแต่ถ้าเราเป็นกระดาษ100 ปอนด์หรือกระดาษหยาบหรือว่าแข็งนะคะกว่ากระดาษ A4 เราสามารถระบายทับได้หลายๆครั้งนะคะ ถัดไปดินสอนะคะดินสอเราใช้ในการร่างภาพนะคะไม่ว่านักเรียนจะวาดภาพอะไรเราต้องใช้ดินสอในการร่างภาพก่อนแล้วค่อยระบายสีนะคะร่างเบาๆนะคะไม่กดนะคะไม่กดนะคะเราใช้ในการร่างก็คือการวาดเส้นแบบเบาๆนะคะ อันสุดท้ายเลยนะคะสิ่งสำคัญเลยคือยางลบนะคะใช้ในการลบนะคะในเมื่อนักเรียนวาดผิดนักเรียนก็ต้องมียางลบนะคะใช้ในการลบในสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ หรือว่าเราดูแล้วว่าอันนี้มันไม่สวยเราก็สามารถลบแล้วแก้ไขให้มันสวยงามได้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพสีน้ำนะคะหรือว่า สีน้ำที่เรารู้จักกันนะคะสรุปง่ายๆเลยนะคะสีน้ำมีลักษณะโปร่งแสงและแห้งเร็วนั่นเองนะคะสำหรับคาบนี้นะคะครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าสวัสดีค่ะ